สมัยก่อนใช้ฟืนไงไฟฟ้าไม่มี ใช้ฟืนไว้หุงหาอาหาร
อืม
อืมฟืนนี่ก็เอา ไม้ที่มันล้มตายไม้แห้งก็มา ผ่าผ่าผ่าไปซีกซีก
ทุกบ้านก็คือจะมีฟืน
ใช่
ที่นี่ไม่ใช้แก๊สทำอาหาร
อ่าก็มีบ้าง อืม
อืม
เพราะส่วนมากจะใช้ฟืนฟืนนี่คือ มันให้ความอบอุ่นด้วยไงก็เอาไว้ผิง เอาไว้นั่ง เหมือนกอไฟอ่ะ สมัยเราเด็กๆลูกกอไฟลูกเสืออะเออประมาณนั้นแหละ เอาความอบอุ่นจากไฟ เสื้อผ้ามีน้อยไงแต่เดี๋ยวนี้มันมันเริ่มไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยใช้กันแล้วแหละเอออันนี้เขาไว้ต้มข้าวให้หมูไง
ก็เลยต้องมีวิถีดั้งเดิมอยู่เนาะ
อืม ใช่วิธีเดิมอยู่
แล้วก็ให้ความอบอุ่นด้วย
ใช่ความอบอุ่นด้วย
อีกแล้วเหรอ
อาเกียนนักข่าว
อ่า
ไทยพีบีเอส
อ่า
หยวกเนี่ยก็มาทำอาหารหมู
อันนี้ก็ไว้ให้หมูเหมือนกัน
ใช่หยวกหยวก
เป็นอาหารหมู
ใช่เขามาซอยซอยซอยแล้วก็มาต้ม
แล้วฝาบ้านนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ก็ไม้ไผ่ใช่
กันหนาวกันลมได้ไหมคะ
มันก็ได้ได้ ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมีช่องโหว่อยู่